Hello สบายดีสวัสดีค่ะ มาพบกับวอนว้าวสาวพรฮองอีกแล้วเนาะทุกคนวันนี้สาววอนจะขอมา reaction เกี่ยวกับความสวยความงามของกรุงเทพมหานครอีกแล้วเนาะทุกคนหนีบ่พ้นเรื่องความยิ่งใหญ่อลังการโคตรงามความแบบว้าวนักท่องเที่ยวอีกแล้วหนีบ่พ้นแท้ๆเนาะสาววอนคือแบบว่าคลั่งไคล้หลงใหลเมืองไทยอีหลีย้อนหยังย้อนความสวยความงามความสะอาดความอลังการนะทุกคนเนาะอยากให้ทุกคนไปเบิ่งคลิปนั่นแหละเนาะทุกคนคือแบบสาววอนเห็นแล้วก็คลั่งไคล้เห็นยามใดก็แบบว่ามีความสุขตลอดเนาะทุกคนกลายเป็นความสุขของสาววอนไปแล้วเนาะกรุงเทพมหานครหรือว่าเมืองไทยประเทศไทยเนาะ Thailand ที่มีชายแดนติดกับประเทศลาวเป็นเพื่อนบ้านของเฮาที่เว้ากันฮู้เรื่องเนาะทุกคนเป็นบ้านพี่เมืองน้องเนาะนี่แหละอันนี้คือเฮาเห็นบ้านเพิ่นเจริญเฮาก็ดีใจและเอาบ้านเพิ่นมาเป็นแบบอย่างได้บ่เสียหายทุกคนเฮาอยู่ในพื้นฐานของความเป็นจริงเนาะเฮาต้องอ่าดีใจไปกับเพิ่นเนาะทุกคนเนาะอันนี้คือเป็นสิ่งที่ดีเนาะฮักกันไว้ดีกว่าซังกันเด้อทุกคนเนาะนั่นแหละสาววอนก็ขออนุญาตเนาะบ่าวศูนย์เด้อที่เอาคลิปมา reaction แบบนี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยมาณที่นี่ด้วยนำเด้อเนาะทุกคนอ่าสาววอนจะขอคัดลอกลิงก์ไว้ด้านล่างเนาะเผื่อทุกคนอยากเข้าไปกดติดตามเบิ่งซ่องเต็มๆของซ่องบ่าวศูนย์ได้เลยเนาะทุกคนสาววอนขอเผยแพร่คลิปนี้ให้ทุกคนได้เบิ่งไปอ่ากับพร้อมๆกันกับสาววอนเลยไปไปเบิ่งคลิปกัน Let's go.
นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปกันเยอะเลยนะครับผมนะมุมนี้ถือว่านะต่อแถวกันถ่ายรูปนะครับผมนะชาวต่างชาติ
โอ้โหทุกคน
อลังการจริงๆทุกคนรถเยอะมาก
ว้าว Thailand เนาะโอ้สวยว้าว
สบายดีสวัสดีทุกคนสำหรับตอนนี้ส่วนไก่อยู่ที่หน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะครับผมคลิปนี้มาอัปเดตภาพบรรยากาศนะครับผมหลังจากที่ศูนย์
สะอาด เบิ่งแต่พื้นเนาะ
อ่าบริมาถ่ายณจุดนี้นะครับผมนะณอ่าบริเวณ
เลื่อมผินๆทุกคน ความว่าสะอาดหลาย
อ่าสกายวอล์กนะครับผมนะเดี๋ยวคลิปนี้ศูนย์ก็จะพาทุกคนมาอัปเดตบรรยากาศนะครับผมว่าล่าสุดนี้เป็นจังไดนะครับบริมาประมาณเดือนกว่าๆแล้วนะครับผมนะ
โอ้โห
นี่นะครับบริเวณลานด้านหน้านะครับของห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะครับผมนะ
ว้าว สวย
สวยไหมทุกคน
ยิ่งใหญ่อลังการมาก
หน้าจอโฆษณาที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับผมนะ
โอ้โห
สวยครับผม
โอ้โฮ ทุกคน
นะครับณ อ่า ย่านนี้ก็ถือว่าเป็นย่านที่นักท่องเที่ยวค่อนข้างที่จะได้นะครับผมนะเพราะว่าเป็น เป็นห้างใหญ่นะครับผมนะเซ็นทรัลเป็นห้างใหญ่ อ่าน่าจะเป็นห้างใหญ่ที่สุดในแถวๆย่าน อ่า
สังเกตเบิ่งพื้น
แถวๆใกล้กับสยามนะทุกคนนะไม่รู้ว่าย่านนี้เขาเรียกว่าย่านไหนปทุมวันหรือเปล่านะ
พื้นที่เขาเจ้าย่างนะทุกคน สะอาดสุดยอดเลย
ทุกคน
ขอยกโป้ให้เนาะ
ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนตลาดนะครับผมนะขายผลไม้ขายอาหารต่างๆนะครับผม
เรื่องความสะอาดยกให้เลย ว้าว นี่แหละคือ Thailand ทุกคน ความสะอาด ต้องมาก่อน
นักท่องเที่ยวก็ค่อนข้างที่จะหลายเลยนะครับผม
โอ้โฮ
นี่ครับผม
โอ
บรรยากาศตอนเย็นๆนะครับผมเดี๋ยวศูนย์พาทุกคนขึ้นไปชมบรรยากาศมุมสูงนะครับผมนะ
้ คนหลาย
จะขึ้นไปตรงบริเวณ สกายวอล์กนะครับผม
บิ๊กซี โอ้โฮ สวยมาก
ตรงนี้รถค่อนข้างที่จะติดนะครับ หน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์ นี่ครับ ชาวต่างชาติก็จะเยอะนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยตลาดข้างๆเนี่ยทุกคนนะชาวต่างชาติเยอะ
โอ้ มีตลาดแบบ ของกิน หลายเนาะ โอ้โฮทุกคน
นะครับมีแต่ชาวต่างชาติทั้งนั้นนะครับผม
อยากให้สังเกตที่พื้นเด้อทุกคนเด้อโอ๊ย
เข้ามาเที่ยวกันนะครับ
พื้นน่ะ สะอาดแรง อยากให้เอาเบิ่งเป็นแบบอย่างเด้อทุกคนเนาะ สะอาด ว้าว มะพร้าวเนาะทุกคน โอ้โฮ
ไม่ไปดูดีกว่าเพราะว่าคนเยอะนะครับผม เพราะว่าเป็น อ่าเป็นตลาดที่แบบเล็กๆเองนะครับผมนะหน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์ เห็นบอกพี่น้องนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติหลายแห่งพี่น้องเนี่ย
ชาวต่าง มีแต่ชาวต่างชาติเลยทุกคน
หลายกว่าคนไทยที่แบบเข้ามาเดินอีกแล้วพี่น้อง
เพราะว่าเบิ่งหน้าตาเราก็รู้เนาะ
ตรงนี้ก็จะเป็นศาลนะครับมี
โอ้โฮ
อ่านักท่องเที่ยวชาวไทย่และก็ชาวต่างชาตินะคนไทยและคนต่างชาติมา
ยิ่งใหญ อาสาธุ
กราบไหว้ขอพรกันนะจุดนี้นะครับผมนะหน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ ก็ถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีก อ่าสถานที่หนึ่งนะครับผมนะอยู่กรุงเทพมหานครนะครับ ตรงนี้ก็จะมีร้านขาย พวงมาลัย ป้า
ว้าว
นักท่องเที่ยวร้ายแห่งเลย
โอ้ ก็สมว่านักท่องเที่ยวมาได้ทุกคน
ครับทั้งชาวไทยชาวต่างชาตินะครับ
สะอาด
แต่เห็นเยอะที่สุดที่เข้ามาเดินเล่นกันเนี่ยก็มีแต่ชาวต่างชาติเยอะเยอะกว่านะครับผมนะ
อลังการ บ้านเมืองเขาเจ้าหั้นน่ะ เนาะ คือความจริงเด้อ
เยอะกว่าคนไทยซะอีกนะครับผมนะก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับผมนะที่มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวประเทศไทยเยอะนะครับ
ว้าว อันนี้คือจะขึ้นไปสะพานลอยเนาะทุกคน
ก็จะเป็นยินดีด้วยนะครับ
สกายวอล์กเนาะทุกคนเนาะ
บันไดเลื่อนทางขึ้นทางลงนะครับ
จะมีบันไดเลื่อนให้ขึ้นพร้อม
ไม่ใช่สิบันไดเลื่อนมีแต่ทางขึ้นนะครับทางลงเป็นบันไดธรรมดานะครับผม
ว้าว มีบันไดเลื่อนให้ขึ้นพร้อมเด้อพี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่ง โอ้โห ว้าว Thailand <laughs> เนาะสวอนบ่เคยเห็นเนาะ
คนเยอะจริงๆ
อ่าทางขึ้นสกายวอล์กมีบันไดเลื่อน
นี่นะครับ ศาลนะครับผมนะ
ให้ขึ้นทุกคนเอ้ย
จะเป็นสถานที่ที่มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติชาวไทยนะครับผ้มนะ
เนาะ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  เอ ย
มากราบไหว้ขอพรกันอยู่ณที่นี้กันเยอะนะครับ
บ่ได้เว้าเองเนาะบ่ได้อวยเนาะ
ตลอดทั้งวันนะครับผม
ตามนั้นเลยเนาะ นี่บันไดเลื่อนเนาะ เพิ่นฮ้องว่าบันไดเลื่อนเนาะทุกคนเนาะ
ขึ้นมาแล้วนะครับหลังจากที่ไม่ได้มาอัปเดตบรรยากาศให้
นี่ โอ้โฮ
พี เอฟ ซี ทุกท่านได้ชมกันนะครับผมนะ
ขึ้นมานี่นะ บ่ถูกแดดบ่ถูกฝนเด้อ
เป็นเดือนนะครับทุกคน
สกายวอล์ก
นี่นะก็ยังเหมือนเดิมมีชาวต่างชาตินะครับผมนะมาถ่ายรูป
ทางข้าม
กันนะมุมนี้นะครับ
เนาะ สะพานข้ามทาง
มุมที่ อ่า
หรือว่าขัวข้ามทางนั่นเองเนาะทุก
มุมที่มองไปยังแยกราชประสงค์นะครับผมนะ
ว้าว กว้างใหญ่ สวัสดเสวยเนาะ นี่เนาะ
คนเยอะนะครับ
มาเบิ่ง มาเบิ่ง มาเบิ่งพี่น้องพี่น้องพู้นน่ะ
มามุมนี้ทุกคน
โอ้โฮ
มาดูอ่า
นี่คือกรุงเทพมหานคร
ไฟท้ายของ รถนะครับผมนะสวยมาก
ตั้งอยู่ประเทศไทยทุกคน ซึ่งมีชายแดนติดกับประเทศลาวเรา เนาะ และนี่คือความจริง
ข้างหน้าก็จะเป็นอ่า
เบิ่งเนาะทุกคนเนาะ
ย่านประตูน้ำนะครับผม เราสามารถ
บ่ได้อวย โอ้โฮสวยมากที่สำคัญ
เดิน ข้างบนได้เลยทุกคนนะ สกายวอล์กจาก บี ทีเอส
สะอาดอันดับหนึ่งทุกคนเอ๊ย
ชิดลมมาไปถึงประตูน้ำได้เลยนะครับผม
อื้อฮือ
อ่า
คนหลายขนาดนี้ขี้เหงื่อบ่มีจักเม็ด
ตอนนี้นักท่องเที่ยวนะครับผมมาเยอะเลย แล้วก็คนไทยเองนะก็เยอะนะครับ
นี่แหละเนาะ เขาฮ้องว่าเป็น
สวยจริงๆครับผม
อ่า มารยาทขั้นพื้นฐานเนาะทุกคนเนาะ การถิ้มขี้เหงื่อนี่ก็คือการรักษามารยาทได้ทุกคน เราถิ้มขี้เหงื่อก็จะกลายเป็นคนที่บ่มีมารยาท กลายเป็นคนแปลกใน จุดนั้นทันที เนาะ จิตใต้สำนึกเนาะทุกคนเนาะ
เนี่ยนะครับก็เราจะเห็นรถติดนะครับซะส่วนใหญ่นะครับหน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะครับแต่ก็สวยอีกสวยงามไปอีกแบบนะครับ
ขี้เหงื่อขยะ บ่แม่นสิถิ้มไปทั่วทีป เฮ็ดให้บ้านเมืองบ่สะอาด
สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับผม
และนี่ประเทศไทยเพิ่นเฮ็ดได้เนาะประเทศเพิ่นก็สะอาดแบบนี้แหละทุกคนเนาะ
นี่ทุกคน รถเยอะมากครับเมืองไทย
อ่าตามภาพเด้
นะครับเขาก็จะตีเส้นนะครับผมนะเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ
อ โอ้โฮ Thailand อีกแล้วทุกคนอดที่จะฮ้องบ่ได้เนาะ เพราะว่านี่คือประเทศไทย
นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปกันเยอะเลยนะครับผมนะมุมนี้ถือว่า
ทุกคน ว้าว
นะ ต่อแถวก็ถ่ายรูปนะครับผมนะ
มุมนี้ถ่ายรูปสวย เห็นถนนหนทาง เห็นรถ เห็นหยังเนาะ
ทางขึ้นทางลงนะครับผม
ว้าว ทางขึ้นทางลงก็แบบ โอ้โฮเลิศมาก
ก็ถือว่าไม่ติดไม่ติดมากเท่าไหร่นะครับพอเดินไล่อยู่นะครับผม
บันไดเลื่อนทุกคน
แต่บางเวลาก็ถือว่าคนเยอะนะครับผม ต่อแถวกันขึ้นนะครับ
โอ้โฮสวยนะ
โอ้สวยจริงนะทุกคน นะครับรถติดก็สวยนะแต่ว่าถ้าเราไปอยู่สถานการณ์จริงรถติดนี่เราไปอยู่รถนี่แล้วก็ไม่ชอบเท่าไหร่นะครับ
อื้อฮือแต่ แต่โดยรวมแล้วเบิ่งแล้วสวยทุกคนเนาะ
อ่าถือว่าเรามองมุมมุมข้างบนนี่ไม่ไม่แปลกใจนะครับผมที่ชาวต่างชาติมาถ่ายรูปกันนะครับศูนย์ยืนอยู่ตรงนี้ศูนย์ยังว่า สวยไปอีกแบบนะครับผมนะ
โอ้ <chuckles> ประเทศไทยเบิ่งแม้สกายวอล์กเขาเจ้าแบบกว้างแรง
นี่ครับชาวต่างชาติ
โอ้โฮ
มาดูมุมนี้ก่อน นะครับ
ไผที่ว่าบ่เคยไปกรุงเทพมหานครหรือว่าประเทศไทยคือสาววอนนี่นะเนาะ
สกายวอล์กนี่ก็ ถ้าว่าเริ่มจากประตูน้ำใช่ไหมครับผม
ให้มาเบิ่งใน YouTube ก็ได้เด้อเนาะทุกคนเนาะเชิญชวน
ก็เดินมาทุกคนนะเชื่อมต่อกับเซ็นทรัลเวิลด์นะครับผมลงไปข้างล่างก็เป็นเซ็นทรัลเวิลด์
มาเบิ่งเพื่อเป็นความรู้ให้ตัวเองเนาะ
นี่แล้วก็เดิน เลี้ยวซ้ายมานะครับเดินเลี้ยวซ้ายมาแล้วก็เลี้ยวขวา
ว่า ประเทศไทย
เลี้ยวซ้ายมาถ้าเดินตรงไปก็เป็นห้างนะครับผมนะ
มีแบบนี้ เนาะ
เป็นเดอะมาร์เก็ตนะครับผมแบงคอกนะครับผมนะ
โอ้โฮ
แล้วก็เดินเลี้ยวขวาไปก็จะ ไปห้างอ่าบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์ราชดำริแล้วก็ไปห้างอ่า อ่าเกสรมาทุกคนนะถ้าจำจำไม่ผิดนะ
เอ่อโลโก้ป้ายบิ๊กซีคือแบบ
เกสรอมรินทร์อะไรหรือเปล่าทุกคนประมาณนั้นนะทุกคนนะแล้วก็ไปเชื่อมต่อกับ
หลายแรงเนาะ
บี ที เอส
อื้อฮือเพราะว่าบิ๊ก
ชิดลมนะครับ
อันนั้นคือเป็นห้างบิ๊กซีทุกคน ใหญ่
ครับผม
ใหญ่ขนาด
เยอะนะครับ
โอ้โฮ
นี่ก็ตามป้ายเลยทุกคนนะป้ายบอกทางก็มีนะครับผม้
โอ มีป้ายบอกทางแบบละเอียด โอ
โอ้สวยจ้ริง
อิหยังที่แบบสวยๆงามๆนี่นะ
อลังการจริงๆทุกคนรถเยอะมาก
เราเบิ่งยามใดก็จะบ่น่าเบื่อเด้อทุกคน คือสาววอนรีแอกชัน กรุงเทพมหานครหรือว่าประเทศไทยนี่ก็หลายแรงเนาะ แต่บ่น่าเบื่อทุกครั้งเบิ่งก็จะตื่นเต้นทุกครั้ง
นี่พี่น้อง ชาวต่างชาติจนมาถ่ายรูปนะครับผมนะความสวยงามของรถติดอยู่เมืองไทยนะครับผมนะมันก็เป็นมุมอีกมุมหนึ่งที่สุราเป็นเสน่ห์เหมือนกันนะครับผมนะเป็นอีกมุมหนึ่งที่สุรางามนะครับ
แบบมีเสน่ห์ มีมนต์ขลัง มีอิหยังที่ดึงดูดที่เฮ็ดให้สาววอนอยากเบิ่งตลอดเลย เป็นความสุขอีกแบบ
ครับผมถ่ายรูปเอา
เลยทุกคน กลายเป็นความสุขของสาววอนไปแล้วเนาะ
เพราะว่าภูมิทัศน์แถวนี้ก็ถือว่าสวยงามนะครับมีห้างที่มีหน้าจอโฆษณานะครับผมนะเข้ากันเลยเด็
เห็นแล้วมีความสุขเนาะทุกคนโอ้โฮ
นี่แล้วเนี่ย
นี่แหละเนาะ ความเจริญความพัฒนาไผก็อยากเห็น เห็นแล้วมีความสุขเราก็เบิ่งไปเนาะทุกคน บ่เสียหายเนาะ เราจะเอาเป็นแบบอย่างได้บ่เสียหายทุกคน
สวยงามไปอีกแบบนะครับดูดู นะครับ
นี่หนึ่งคือความสะอาดนี่ควรเอาเป็นแบบอย่างเด้อเนาะ เบิ่งเป็นแบบเป็นอย่าง
ครับดูบรรยากาศ การใช้ชีวิตนะครับผมนะ การใช้ชีวิตอยู่เมืองไทยนะครับผมนะ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยเองหรือว่านักท่องเที่ยวนะครับ เขาเดินทางกันยังไงนะครับผมนะ
โอ
อยู่ในเมืองหลวง้เมืองใหญ่นะครับ แล้วก็รถรานี่ทุกคนเยอะนะครับรถสาธารณะรถขนส่งต่างๆในเมืองไทยนี่ยอมรับ เลยว่าเดินทางสะดวกสบายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัดเองหรือว่าในกรุงเทพก็ตามนะครับผมนะ แน่นอนทุกคนนะกรุงเทพนี่เดินทางง่ายสุดละ เวลาตอนนี้ก็หนึ่งทุ่มนะครับผมนะท้องฟ้าก็ยังมี อ่า
โอ้โฮว้าว
จุดที่สว่างอยู่นะครับผมนะ
ตึกแบบว่ามีแต่ตึกสวยๆเลยทุกคน บรรยากาศก็สวย โอ้ย เบิ่งคนแหมทุกคนเอ้ย มีแต่สาวต่างชาติมานัก อ่า มาเที่ยวเนาะทุกคน นักท่องเที่ยว มาเที่ยวประเทศไทย เอาเงินมาใช้อยู่ที่ประเทศไทย น่าภูมิใจแทนคนไทยทุกคน เนาะ เป็นเรื่องที่น่าภูมิใจเด้อทุกคน
นะครับเดินมาในเห็นนักท่องเที่ยวถ่ายรูปกัน ตลอดทางเลยนะครับผม
โอ้โฮ
<laughs> ก็ถือว่า ดีนะครับ ดีมากๆอยู่เมืองไทยนี่มีสถานที่ท่องเที่ยวสถานที่ให้ถ่ายรูปกันเยอะแยะมากมายนะครับผม
สุดยอด
เยอะจริงมาดูมุมนี้กัน
ว้าว โอ้โฮ เนาะ บ่าวศูนย์ก็แบบถ่ายคลิปได้งามดีเนาะ
รู้สึกว่าลมแรงนะครับ
ได้สวย
มันควรจะตกแต่ไม่ตกนะครับผม
ว้าว ประเทศที่เพิ่นกำลังพัฒนา
วันนี้ก็มาถ่ายบรรยากาศที่คน คนกรุงไม่ชอบกันนะครับคือรถติด <laughs> สวยงามนะครับ
เบิ่งเอาเนาะทุกคนเนาะ
ถ่ายดูความสวยงามนะครับผมนะ
อืม
เอาละทุกคนก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ศูนย์ก็จะไล่ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมคลิปนี้ก็มาอัปเดตบรรยากาศนะครับผมนะสกายวอล์กราชดำรินะครับผมนะสกายวอล์กหน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะครับเป็นสกายวอล์กที่ศูนย์บ้า สร้างขึ้นมาเพื่อแบบประโยชน์ไล่ประโยชน์เป็นประโยชน์มากๆนะครับผมนะเนาะจาก เดินมาจาก บี ที เอส สีลมนะทุกคนนะ เดินไปทางสยามก็ได้เดินไปประตูน้ำก็ได้นะครับผมเชื่อมต่อกับห้างเชื่อมต่อกับรถไฟนะครับผมนะถือว่าโอเคเลยนะครับผมเอาละไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สบายดีสวัสดีครับ
คลิปก็ได้จบแล้วเนาะทุกคนคือเป็นแนวใดโอ้โห ว้าว ว้าวในที่นี้คือ ว้าวนักท่องเที่ยว ว้าวความสะอาด ว้าวความเจริญ ว้าวความพัฒนา ว้าว Thailand เนาะทุกคน ประเทศไทย กรุงเทพมหานครสวอนเบิ่งยามใดก็คือแบบว่าบ่น่าเบื่อเนาะมีความดึงดูด มีเสน่ห์ มีความสุขเวลาได้เห็นคือแบบเป็นส่วนหนึ่งของสาววอนแล้วทุกคน ตอนนี้สาววอนได้เห็นยามใดก็คือ โอ๊ยมีความสุข ทุกคนคลั่งไคล้หลงใหลเมืองไทย โอ้โห ว้าว ทุกคลิปเลยแบบความเจริญ ความพัฒนา ความที่ว่าเอ่อเอาใจใส่เรื่องความสะอาด ความน่าเที่ยว ความน่าเบิ่งน่าชมเลยทุกคน อันนี้คือแบบต้องยกให้เลย ประเทศไทยคือสุดยอดเนาะทุกคน และนี่คือเป็นบ้านที่พี่เมืองน้องของเฮาเด้อเนาะ เว้าจากันรู้เรื่องเนาะทุกคน เฮาควรรักษาสามัคคีฮักกันไว้ดีกว่าชังกันเนาะทุกคนเนาะ เฮาเอามาเป็นแบบอย่างได้เนาะ บ้านเพิ่นพัฒนาแบบนี้ เฮาสามารถเบิ่งเอามาเป็นบทเรียนเอามาปรับใช้เนาะทุกคนได้บ่เสียหายเนาะทุกคน อันนี้สาวอนก็คือเว้าความจริงบ่ได้อวยเนาะ เพราะว่าเฮาก็สามารถเบิ่งได้ คือทุกคนไผที่ว่าบ่ได้ไปอ่าประเทศไทยคือสาวอนเนาะ เฮาก็สามารถเบิ่งใน YouTube ได้เนาะ สาวอนก็เช่นกันเนาะ ตอนนี้สาวอนก็กำลังเก็บเงินท้อนเงินอยู่เนาะ ว่าจะไปเที่ยวกรุงเทพเนาะ แต่ก็ยังบ่แน่ใจว่าจะไปมื้อใด แต่ตอนนี้ก็ยังสะสมเงินอยู่เนาะกำลังเก็บเงินอยู่เนาะทุกคนเนาะ นั่นแหละ สาวอนก็ขอฝากทุกคนเนาะไปติดตามช่องของสาวอน กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวอน กด Subscribe ให้สาวอนเนาะ เพราะว่าก็อยากให้ทุกคน support ให้อ่ากำลังใจเพื่อเพื่อที่ว่าสาวอนจะได้เฮ็ดคลิปดีๆออกมาอีกเนาะทุกคน อยากให้ทุกคนไปติดตามให้สาวอนหลายๆเนาะทุกคน สาวอนจึงค่อยได้ไปเที่ยวเมืองไทยไวๆเนาะ อยาก support สาวอนอยากให้กำลังใจสาวอนก็อย่ากดข้ามโฆษณาเด้อทุกคนเนาะไผที่ว่าใจดีมีน้ำใจเนาะก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ได้หรือว่ากดปุ่มขอบใจอยู่ด้านล่างเนาะทุกคน เจอกันคลิปต่อไป บ๊ายบาย